เรียนท่านพัฒนาการอำเภอเจ้าหน้าที่ทุกท่าน และพี่น้องอาสาพัฒนาชุมชนทุกท่านนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณาสละเวลาอุทิศกายใจในการร่วมกิจกรรมในวันนี้ จากที่ท่านพัฒนาการอำเภอได้นำเรียนข้อมูลก็ทำให้เห็นถึงการพัฒนาคน การพัฒนาจิตใจในรูปแบบของอาสาพัฒนาชุมชน ที่ได้ดำเนินการภายใต้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการอาสาพัฒนาชุมชน ที่มุ่งเน้นให้อาสาพัฒนาชุมชนเป็นบุคคลผู้เสียสละ มีจิตสาธารณะทำประโยชน์เพื่อสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการที่เราจะร่วมกันปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจสีเขียว การตั้งปณิธานการทำความดี ด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริหลักการทรงงาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสานต่อพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบสานรักษาต่อยอดสู่การปฏิบัติ ด้วยการพัฒนาตนเองให้เป็นแบบอย่างที่ดีดำรงตนตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบโคกหนองนาโมเดลนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแก้งคร้อ ขอบคุณคุณอาวุธนะคะ เจ้าของแปลง ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ที่จะมา ร่วมกัน ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมการสร้างคลังอาหาร การทำให้พี่น้องประชาชนมีวิสัยทัศน์ ตามชัยภูมิเมืองแห่งความสุขนะคะ เรามาในวันนี้ การที่จะทำงานให้ได้ประโยชน์กับแปลงเนี่ยอาจจะน้อยนะคะ แต่สิ่งที่จะได้ประโยชน์มากก็คือ การที่เราได้ เรียนรู้นะเรียนรู้เอ๊ะเขาทำยังไงทำไมอันนี้มันงามทำไมอันนี้ได้ผลนะคะหรือ ให้คำแนะนำกับเจ้าของแปลง แปลงเราทำแบบนี้ ได้ผลดีกว่านี้นะคะ บางอย่าง เรารู้ดี บางอย่างเรารู้ไม่ดีนะคะ แต่ละคนจะมีความรู้ความชำนาญ ไม่เหมือนกันนะคะ เอามาแลกเปลี่ยนกัน ถือโอกาสที่พวกเราได้เสียเวลาแล้วล่ะวันนี้นะคะ เสียเวลาทั้งวันแล้วล่ะมาแล้ว ก็ให้ได้ประโยชน์กับตนเองนะคะ แล้วนำกลับไปปฏิบัติ
ท่านนายอำเภอนะครับ
กับตนเองก่อน
อำเภอแก้งคร้อ
นะคะครัวเรือนตัวเองก่อน
ท่านเดิน
แปลงของตัวเองก่อน
ชม
แปลงเกษตรของตัวเองก่อน
ตลอดเลยนะครับ
เมื่อได้ผลแล้วเนี่ย
หัวคณะทองคำ
แปลงข้างเคียงนะคะ ญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน จะได้มาขอคำแนะนำจากเรา จะได้ทำแบบเรา จะได้เรียนแบบเรานะคะ แล้วความมั่นคงก็จะเกิดขึ้น เมื่อมีความมั่นคงแล้ว พอกินแล้ว เหลือกินแล้ว ก็จำหน่าย ก็ขายนะคะ เราก็อยากจะเห็นความมั่งคั่งเกิดขึ้น ในครอบครัวในชุมชนของพวกเรานะคะ วันนี้มา เยี่ยมแปลงโคกหนองนาของคุณอาวุธก็ ตื่นตาตื่นใจพอสมควรเนาะพืชผักสวยงามนะคะ ทีนี้เราจะต้องมา เรียนรู้แล้วล่ะนะคะว่า เดือนนี้ปลูกอันนี้เดือนหน้าจะปลูกอันไหน ปลูกกี่วันจะเก็บเกี่ยวขายได้ ขายที่ไหนราคาดีราคาไม่ดีนะคะก็แลกเปลี่ยนกันแล้วก็นำไปปรับใช้ในแปลงของเรา อันนั้นคือประโยชน์ที่อยากจะให้ทุกคนได้รับนะคะ ก็ฝากพวกเราที่ได้เสียสละมาในวันนี้แล้วนะคะและก็ขอเปิดโครงการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจสีเขียวณบัดนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ